ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเราอีกครั้งหนึ่งครับ ครับหากถูกใจอย่าลืมนะครับ ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจของช่องเราครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็พาชมพระพุทธปฏิมากรอันงดงาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้ที่กำลัง เจอกับอุทกภัยน้ำท่วมหลายๆที่หลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดนะครับ ครับสำหรับวันนี้ เราพาชม พระปฏิมากรอันงดงามครับ สำหรับองค์นี้ ก็น่าจะเป็น พระปฏิมากรเชียงแสนสิงห์หนึ่งประมาณนั้นนะครับ สำหรับ ที่ได้ดูศึกษามาจริงเท็จประการใดก็ไม่ทราบนะครับ นี่ครับเป็นบัวคว่ำบัวหงายนะครับที่เป็นพุทธลักษณะงดงามมาก สำหรับองค์นี้ก็หน้าตักสามนิ้วนะครับ สูงห้านิ้ว เป็นพุทธลักษณะที่งดงามมากนะครับ นี่ครับ แต่ก็ยังมีคราบติดอยู่นะครับเราเราไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับ เป็นพระพุทธลักษณะที่งดงามมากครับเป็นพระปฏิมากร ครับ สำหรับผู้รู้ ก็หากผู้ พูดไปถ้าไม่ตรงก็ขออภัยกันนะครับแต่สำหรับที่ได้ศึกษามาดูลักษณะก็ คล้ายๆกับเป็น พระพุทธมากรสิงห์หนึ่งนะครับ งดงามนะครับ ครับสวยงามมากครับ สำหรับองค์นี้เป็นหน้าตักสามนิ้วนะครับสูงห้านิ้ว นะครับชมชัดๆครับ ชมไปพร้อมๆกันนะครับภาพเพื่อเป็นกำลังใจขอบารมีองค์พระพุทธ สัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า คุ้มครองทุกๆท่าน จงให้ปลอดภัยมีความสุขกันทุกครอบครัวนะครับ สำหรับช่วงนี้ เราก็หา พระนะครับเกี่ยวกับพระ มาให้ชมเพื่อ เย็นหูเย็นตาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ในสายพระนะครับ สวยงามนะครับเป็นบัวคว่ำบัวหงายนะครับ นะครับ หน้าตักสามนิ้วสูงห้านิ้วนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น พระสิงห์หนึ่งนะครับ คาดว่านะครับ แต่ที่ให้พาชมเพราะดูลักษณะงดงามมากครับ ขอโทษนะครับสำหรับจะหมุนนะหมุนให้ดูนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ สำหรับพระปฏิมากรองค์นี้ก็ยังมีคราบดินติดอยู่นะครับเพราะเป็นของก็คงเป็นของเก่าโบราณนะครับ แต่ดูบัวคว่ำบัวหงายจะสวยงามมากนะครับนี่คือด้านหลังนะครับ นี่คือด้านบนนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ นี่ครับ ชมไปพร้อมๆกันครับสำหรับวันนี้พาชมพระ พุทธปฏิมากร งดงามครับพุทธลักษณะงดงามมาก แต่ดูดูตรงที่บัวคว่ำบัวหงายสวยงามนะครับ ดูนิ้วแต่ก็ยังมีคราบดินคราบอะไรติด เราก็ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับ ให้ชมใต้ฐานนะครับ สำหรับใต้ฐานก็ จะเป็นดินอย่างนี้นะครับ เป็นดิน แล้วลักษณะนี้ครับบัวคว่ำบัวหงาย สวยงามนะครับ ครับขอบารมี องค์พระ ปฏิมากรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า คุ้มครองทุกท่าน อยู่ดีมีสุขทุกครอบครัวนะครับ เราจะพาชมสององค์นะครับอีกองค์หนึ่ง ก็เป็นพระนาคปกนะครับ พระนาคปกองค์นี้ จากการดูนะครับ น่าจะเป็นพุทธลักษณะหรือพุทธศิลป์ของ ขอมนะครับของขอม หรืออาจจะเป็นคล้ายๆของยุคลพบุรีนะครับ ครับสำหรับนาคปกองค์นี้ก็ สูงแปดนิ้วเชียวนะครับ สูงแปดนิ้ว คาดว่าน่าจะเป็นเนื้อคล้ายสำริดแหละครับ เราก็ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรครับแต่เห็นสนิมเขียวๆ สนิมสวยงามมาก ครับ มีใต้ฐานครับ ชมชัดๆครับ สวยงามนะครับพระนาคปกองค์นี้หน้าตักสามนิ้วนะครับ หน้าตักสามนิ้วแล้วก็สูงแปดนิ้ว เป็นพุทธลักษณะงดงามมาก คาดว่าจะเป็นสมัยขอมนะครับ ศิลปะน่าจะเป็นคล้ายๆศิลปะความขอโทษนะครับเคลื่อนไหวแรงนิดนึง ครับสำหรับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศก็มีพายุ ลูกใหม่ลูกเก่าลูกเก่าลูกใหม่หลายลูกทำให้หลายที่เกิดอุทกภัย น้ำท่วมการใช้ยวดยานพาหนะ ใช้รถใช้ถนน ให้ระมัดระวังกันนะครับ ก็ขอบารมี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนเดิมนะครับพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าคุ้มครองทุกท่านทุกครอบครัวครับ ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติกัน ครับสวยงามนะครับ สำหรับนาคพระนาคปกองค์นี้ก็สูงแปดนิ้วนะครับหน้าตักสามนิ้วครับฐาน ถ้าพูดเรื่องเนื้อก็ไม่เชี่ยวชาญนะครับน่าจะเป็นสำริดหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ดูครับสวยงามครับในด้านหลังนะครับ สำหรับพระนาคปกนะครับเราก็พาชม พระปฏิมากร สวยๆ ครับ อยู่บ้านนะครับ เชื้อเพื่อชาติก็ว่าไปภัยพิบัติก็เยอะ ไม่มีอะไรทำก็พา ชมพระกันนะครับ หากถูกใจอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ครับสำหรับเมื่อวานเราก็พาไปชม สถานที่อันเป็นมงคลสถานที่อันสำคัญและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้สำหรับชาวพุทธก็คือพระธาตุหลวงชุมแพนะครับ พาไปชมพระธาตุหลวงชุมแพ สำหรับวันนี้เราก็พาชมพระปฏิมากรที่สวยสดงดงาม ครับ นี่ก็เป็นนาคปกนะครับสูงแปดนิ้วครับองค์นี้ ครับ สำหรับองค์นี้ก็น่าจะเป็นพระสิงห์หนึ่งประมาณนั้นครับ ถ้าผู้รู้นะครับ น่าจะเป็นเชียงแสนดูลักษณะ แต่ดูลักษณะงดงามนะครับพระองค์นี้ บัวคว่ำบัวหงายก็สวยสดงดงามครับ ก็หาชมยากเหมือนกันนะครับ ครับทางช่องเรามีอะไร ที่ คิดว่าอาจจะถูกใจ บางคนหรืออาจจะไม่ถูกใจบางคนก็หามาชมไปนะครับไม่มีอะไรจะทำ ครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ครับสำหรับวันนี้ ก็ ขอจบการ บรรยายและการชมพระ เพียงเท่านี้นะครับหากบรรยายผิดพลาดไปประการใดให้อภัยกันนะครับการให้อภัยไม่เสียอะไรหรอกครับ ครับบางทีอาจจะไม่รู้ไปหมดครับนี่ก็พามาชมเอามาให้ชม ขอบารมี อีกครั้งหนึ่งครับบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า จงคุ้มครองทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขปลอดภัยกันทุกๆครอบครัว ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ